คุณนายปวดบ่ามาก ต้อง มากดให้หน่อย กดทุกวันเลยนะฮะ กดก็ช่วยได้นะ คลายก่อน เวลากดเรากดไปด้านหลังนะ มันจะได้ดันสู้กัน อย่าไปกดอย่างนี้ ถ้ากดอย่างนี้แล้วมันหัวทิ่มนะ กดอย่างนี้ ตรงกล้ามเนื้อบ่าเนี่ย กล้ามเนื้อต้นคอเนี่ย กดแล้วก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะ ถ้ามันแข็งนะ ตัวนั้นมันแข็งก็นับไว้ ถ้าเจอละ เจอแข็งๆเนี่ย ยกมือขึ้น ค้างไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ประมาณ 30 วินาที นะ ผ่อนนะ แล้วก็กดใหม่ ทำ3รอบ เอามือมาพิงนะ เอาหัวพิงมืออย่างเงี้ย พิงอย่างเงี้ย มันจะลงลึกถึงแล้วมันจะ ไม่เจ็บมากเท่าไหร่ ทำ3รอบ มาฝั่งนี้ดู หาดูนะฮะ ไม่ใช่หน้านะ เนี่ย อันนี้ตรงทาปิเซียสนะ จะอยู่ด้านหน้านะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นนิดนึง พอดีไม่มีใครถ่ายให้เลย คนถ่ายไม่ได้มาด้วย ตัวที่แข็งนะ แข็งเราก็กด ถ้าเจ็บมันจะลงมานี่ ลงมาศอกได้นะ ปวดมากก็เหงื่อออกได้ เนี่ยเราเจอแล้ว เจอที่แข็งนะ ตรงแถวก้านคอเนี่ย นะ ก็ขึ้นมา กดหัวมาใส่มือเราอย่างนี้ เราก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 7 8 9 20 11 22 23 24 25 26 7 28 ประมาณ 30 อ่ะ ปล่อยฮะ เราก็จับใหม่หาใหม่มันจะแข็งๆนะก้อนจะแข็งๆนิดนึง กดลงไป จะไม่แสบนะครับถ้ากดแสบแล้วก็กดโดนเส้นเลือดนะ มันเด่นตรงยกมือเนี่ย ยกมือพาดบ่านี่แหละ จะเด่นมาก เวลาไปเที่ยวก็ไม่ต้องพกยามากพกแต่ยา ครีมลำไยยาหม่องยานางเงี้ย นะ ญี่ปุ่นก็เดินมากเหมือนกันนะอากาศก็หนาว นะ พกสองยาเนี่ยก็เราก็กดนวดให้กันก็เที่ยวได้นะครับไม่เป็นไรไม่มีปัญหา ดังกึกเลย <laughs> นะลองทำดูนะครับคนไปเที่ยว